หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
คุณไม่ต้องกระซิบกับเขาเนี่ยคุณพูดอะไรแรงๆนะเขาก็มีการโกรธใครเขาเป็นเด็กที่น่ารักเขาเป็นจิตใจที่อ่อนโยน
คนเนี้ยเหรอ
คนเนี้ย
ไอ้บ้า
เขาไม่ชอบฟังคำหยาบไม่ชอบ
นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเขาเนี่ยเป็นคนที่ใครด่าเขาก็จะขอโทษทุกครั้งเขาจะพูดคำน่ารักมาก
ลองลองลองดู
ไอ้ควาย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เห็นไหมไอ้ต้นจีนเนี่ยเห็นไหมเขาน่ารัก
มารยาท
ไอ้ติงต้อง
เห็นไหมเขาน่ารัก
ลองดู
ไอ้ชากหมา
พ่อมึง
ทำไมหมาไม่ได้
พูดเอง
อ๋อเขาไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับหมาไง
อ๋อ
ถ้าไม่มีเกี่ยวกับหมา
อ๋ออย่าไปพูดอย่าพูดถึงเมียเขาอย่าพูดถึง
ไอ้ไฟเนี่ยไอ้ไฟตาม
ตามไหนอ่ะ
ไหว้ไหว้ไหว้
จะพูดเอง
อ่า
พูดเอง
อ่ะคนอื่นได้ไหมคนอื่นได้ไหม
พูดอีก
ได้ทุกคนทุกคน
คุณฟัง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 
พี่พี่มึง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 
อ๋อเขาชอบพี่หนุ่มอยากให้พี่หนุ่มด่าให้เขาตั้งไม่เชื่อให้พี่หนุ่ม
มันก็ตบกูอีกอ่ะ
กลัวเหรอคะ
อ่ะโอเคนะครับได้นะครับไอ้ติงต้อง
เนี่ย
โอ้ไม่ว่าไม่
เขาไม่ไหว้ขอบคุณทุกคน
ไอ้คนบ้า
เห็นไหม
ไอ้คนเอาหมา
เขาไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับหมา
ได้ได้ไอ้คนเอาสุนัข
คุณตั้งผมไม่เอา
เขาไม่เอา
สุนัขไม่เป็นไรแต่อย่าหมา
แต่เอาหมาอย่างเดียว
ไอ้คนติงต้องปัญญาอ่อน
อะไรอ่ะ
ขายไก่ย่างอยู่หน้าเซเว่น
แม่มึงเหรอ
แม่แม่ขายอยู่รู้เหรอ คุณคือคนดีถูกหวยถูกหวยเท่าไหร่ครับ
หมื่นห้า
คุณถูกเท่าไหร่แน่สามหมื่นห้า
เมื่อกี้บอกสองร้อย
ไม่ไม่ขาด
อ่ะแล้วเนี่ยคุณคุณคุณด่าผมมากด่าผมมากมาผมผมจะไม่ไม่โกรธคุณด่าผมมาเลย
เอางั้นน่าจะเดิม
ฮะ
ได้จะเดิม
อะไรนะ
เดิม
นั่งให้เหมือนเดิมนั่งให้เหมือนเดิม
มันทำไมไม่เกี่ยวอะไรกันนั่งเลยวะเนี่ย
ย้อนหน่อย
อ่ะโอเคมาครับเชิญครับผม
คือว่าใครไม่ถูกไม่ถูกไม่ซื้อ
อืม
เขาด่าหรือยัง ด่าด่าผมแล้วด่าด่าแบบที่ผมด่าคุณเนี่ยอ่าด่ามาหนึ่งสองสาม
ไอ้สัตว์
ขอบคุณครับ
อ่า
ด่าอีก
ควาย
อ่า
ขอบคุณครับ
ได้อีก
ยึดแม่
ขอบคุณครับ
ยาวหน่อย
เออได้อีกได้อีก
กองไว้
ของของ
ไอ้เหี้ยคำว่ากองมันน่ากลัว กองไว้เนี่ยนะ
คนเหี้ยอะไรนะ
ถือว่าเราอะไม่มีมารยาทไงถ้าเราไหว้มาให้แบบกอง ไหว้เราอะไม่มีมารยาทเลย
มึงไม่ได้เขาเรียกกันได้
เออถ้าคุณด่าก็ด่าเลยแล้วคุณไหว้กองไว้ผมผมไม่ด่าไหว้ผมเลยใช่ไหม
ถ้ามึงไม่เดินเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวตบให้ปัญญาอ่อนเลย แต่ถือว่าเขาไม่โกรธครับเป็นศิลปินที่ดี
น่ารักเป็นเด็กน่ารัก
สรุปแล้วว่าคุณต้องการอะไรวันนี้เอาแน่ๆเลยให้จบเรื่องอะไรวันนี้ผมอยากให้ทุกคนจบและจับมือกัน
มึงเอาไอ้เนี่ยมาต้องกั้นอะไร
ไม่อย่าอย่าเล่นนะเสือ
เอออย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
ไอ้คุณด่าเขาเขาก็ไม่โกรธคุณนะคุณด่าเขาได้นะ
ไม่เกี่ยวพี่พี่กันนะ
คุณด่าเราด่าด่าเขา
ด่าอะไรสวัสดีครับ
เขาด่าคุณได้ไหมเขาด่าคุณได้ไหม คุณต้องสวัสดีเขานะสวัสดีเขานะ
ที่บอกให้
เออ
ไอ้ซัด
เขามองหน้าใครอยู่เนี่ย
เขาก็ไม่โกรธเขาไม่โกรธ
ไม่ว่าดูเด็กไม่ว่ามึงแข็งไง
เราไม่ไหวต้องไหว้
ไม่ไหว้
เขาด่า
นี่เหรอนี่เหรอ
เออ
เขามองใครอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เกี่ยว
อ๋อเอาหมวยฟิงเลยหมวยฟิงเลย
อันนี้ไม่เกี่ยว
เอาไหมด่าหนึ่งสองสาม
ไอ้ซัด
นี่นะ
ยาวมือเอายาวไม่เอา
ไม่เอายาวไม่ไหว
ไปสั้น
เอาสั้น
พูดใจดังๆนี่ครับ
เออ ลองดูลองดูเนี่ย
ดูนะ
อ่า
หมอยหมา
ๆตรงไหนตรงไหนเอาเอาตรงนี้แล้วตรงนี้
ดึงดึงอ่ะ
แล้วตรงนี้ล่ะ
อะไร
นี่นี่แล้วนี่
เอ้ยมึงบอกไม่เกี่ยวนะ
เออ
ไม่เกี่ยว
เห็นล่าง
อ่าอ่ามานี่
สวัสดีครับ เอียนกูเป็นหัวแล้ว
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ